มันสุ่มออกมันสุ่มออก
พันพี่ห่อแล้วสองศพสองศพ
แล้วเหมือนกันพี่ชาย
ไอ้ใครอุ้มมาวะ
เอาชัวร์นะเจเอาชัวร์เอ้ยมีฮอขับไปทางนี้นะเส้นคาสิโน เส้นคาสิโนนะฮอนะ
มันขับไปทางไหนทางธนาคารใหญ่หรือว่า
ออกนอกเมืองออกนอกเมือง
พี่โจรอนั่นพี่โจรอนั่น
เห็นมันหยุดฮอแต่แบบไม่รู้ว่ามันจะเข้าเมืองหรือเปล่านะ
รออยู่กำลังกันข้างหลัง
มาละ ไหนพี่เนี่ย
นี่
มาเดี๋ยวฮอให้เอ้ากูไปอุ้มมาดีกว่า
เดี๋ยวพี่ไปให้เวอร์ห่อก็ได้ ห่อเลยโอเค
อุ้มไปเลยไม่ได้เหรอ
ได้
พี่ถือส่งไปได้ปะ
ไป
ไปเวอร์กำลังไป
ผมว่าพี่โจค่อยล็อกรถตอนจะไปอย่างเดียวก็ได้ ตอนอุ้มไม่ต้องล็อก
ไม่ต้องล็อกเลยถ้ามันนั่งสองอ่ะ เดี๋ยวเผื่อแคสไอเอเวอร์มันไม่มีรถขึ้นอีก
ถึงแล้วถึงแล้วนี่นะ
ค่อยล็อกเวลาแบบโดนจับหรือว่าแบบโดนไฟอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ใครเย็นล็อกใครเย็นล็อก
เอ็งลองโฉบแล้ว
ใช่
คันนี้ไม่ล็อก
แม่งแรงอ่ะเอ้ยสวย
ถ่ายรูปแป๊บใครคอมแรงอ่ะ
ไม่ล็อก
พี่อ่ะจัดเลย
ไอ้แฟงมึงขับไปเลยแฟง แฟงมึงอย่าหลุดนะน้องไอ้แฟง แฟง มึงได้ยินกูใช่ไหมเนี่ยมึงอย่าหลุดนะ
ไอ้แฟง
ใครวะเนี่ย
แบงหอมากันดิเอาแบงหอมาไหม
แบงห่อไหมคันนี้น่ะห่อหนึ่ง
ไม่เห็นรูปมึงไม่เห็นอะ
ใช่เหรอ เฮ้ยลงมาดิ
พี่มีแล้วให้คนอื่นนี่
มันกิบบนไอ้บนรถไม่ได้ลงมาดิ
เอาเนี่ยเรา
โอ้
ไอเจกูแล้วก็ไอเอเวอร์อ่ะก็ครบแล้ว เคสเนี่ย
สามนะของเบอร์สามนะ
ตอนนี้ไม่กี่เคส
ที่ผมสอง
สอง เฮ้ย ที่ใครอีกเนี่ยเอเวอร์
ที่ผมหนึ่งพี่
โอเค
ของพี่โจ ของพี่เธอสองใช่ป่ะ
ก็ครบพอดีห้า
ครบพอดี
ต้องเอ๋อหมดนั่นเลยใช่ปะ
ใช่พวกมึงหาเคสเพิ่มก็ได้นะหาเคสเพิ่มก็ได้
ได้รถแท็กมาครับ
เนี่ยได้แล้วนะ
ไงแปดอุ้มศพใครอยู่ไม่รู้อยู่ทางเริ่มต้นนากินะ
เรา
ไอแปดสีเหลือง
ไอ้บางมาช่วยกูไอ้บางมาช่วยกู
ญาติมันอยู่หน้าคุกนะ
มันก็อุ้มกันเยอะเว้ยไอ้ที่อื่นอ่ะ
อยู่ตึกปูน
ต่อพี่เวท
อยู่ทางบ้าน MPK อ่ะขึ้นมาทางบ้าน MPK อ่ะ
ไปแล้วไปทางบ้านหน้าบ้าน MPK ได้ไป ตามถนนเลยน่าจะโผล่ทางขึ้นนำนวยฝั่งนู้นอ่ะ
ผมขับตาม
เลี้ยวขวาไป
ขึ้นไววูด
ไววูดเอ้านี่
ลงดิลง ไอ้บางบัมไอ้บางบัมไอ้บางบัม บัมรถเลยบัมรถ เออบัมรถออก
เฮ้ยเฮ้ย
เอาพี่อันนี้ผมพี่บัมผมนี่
หน้าตาย
ชนรถมัน
เดี๋ยวพี่จะไป
เอ้ยแย่
บางบัมมันบัมมัน
มันตายนะมันตายนะพัดอยู่ตรงนั้นแล้วครับ
ช่วยเคสได้ยังช่วยเคสได้ยังช่วยเคสได้ยัง แค่นั้นช่วยแล้วเหรอ
เราไม่ได้โดนอุ้มพี่ผมหาเพิ่มให้
ได้เพิ่ม
อ๋อได้เพิ่มกันงั้นสวย
บัมบัมไอ้บางบัมเลยบัม เออ บัมอีกไอ้บางบัมอีก เฮ้ยรถ
แฟงพูดดิ
รถมันตดออกแล้ว
กับปั๊มพี่จะให้ผมพูดอะไรดิ
อ้าวเหมือนในเวทนี่ไง
เข้าใจเลยจริง
ให้ว่าเธอเป็น
โอ้ยเฮีย
ก็คือราชา
ๆเฮ้ยผมอยู่เส้นถนนนั่นนะกำลังขึ้นไปข้างบน
ยอมให้พัดเป็นไมควีน
ไอ้บางมันอยู่ทางขึ้นเขาอำนวยอะ ทางบ้านคนรวยอะ
ราชินีนายพัด
รู้แล้วก็ไม่อะ
ขึ้นเขาอำนวยยัง
กูวัดเลยถ้ากูหายอะ
เลยพี่เวทวัดเลยไม่โดนเขาบอกทางขึ้นเขา
สองศพสองศพหวานเจี๊ยบ อยู่ทางขึ้นเขาอำนวย ทางบ้านคนรวยอะ
มีคนโดนฮอสอง
มารับด้วยมารับด้วย
อยู่ตรงบ้านคนรวย
พวกมันเหรอพวกมันเหรอเจ
พวกมันพี่พวกมัน
เวท
สองลำ
เอาศพมารับก่อนมารับก่อน
หวังจึ๊กหวังจึ๊ก
เวที
เฮ้ยอย่างเงี้ยเวทไม่ต้องหาก็ได้เวทให้ใครก็ได้อุ้มนะสองคนอ่ะ
สามศพแล้วครับ
ไอ้บางไอ้บาง
ดูแลบ้างครับ
ไอ้บางเอาไป
ตรงนี้เราไปก็หาต่อเลย สวยมีเคสที่เยอะเนี่ยดี
อีกศพอีกศพไอ้บัง
สองแล้วปะล่ะคันนั้นอ่ะ
เจเคสที่ควรพลาดมึงมีแค่มึงกับกู
ตรงรถตรงรถ
ห่อนะอย่าเพิ่งห่อนะ
ตรงรถเจอยัง
ไอ้แปดหวานเจี๊ยบ
เหรอ
สองนี่แฟนสอง
โอ้หวังเจอหวังอุ้มสองดิอุ้มสองดิเราซอสเหรอ
มึงมารับก่อนมารับก่อนมารับก่อน
กำลังไปผมกำลังไปผมกำลังไป
นี่คือนำหน่วย
ผมกำลังไป
ขับให้พี่ป๊อปพาไปเลยดิพี่
แล้วมีแท็กอีกคันนะ
สวยไม่เอาไอ้แปดแท็กไม่ถึกแฟงน้องชายมันนี่แค่แรง
ได้มาแล้วอุ้ยโคตรแรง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 
ป๊อปเป้ปะ
พี่ขอชัวร์เลยนะแฟงชัวร์ป่ะแฟงชัวร์ป่ะแฟงขอชัวร์นะ
พาร์ทขับเดี๋ยวผมให้พาร์ทขับ
โอ้
พี่อาเธอร์มานั่ง
สวยสวยไว้ใจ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 
พี่อานั่งเตรียมมันเอง
กูยังไม่ได้เบรมอะไรมึงเลยกูบอกกูไว้ใจ
ไอ้บังเจอไหนไอ้บังเจอไหน
แต่ผมอยู่ว่าไอ้บ้านดีมีเจเลยเนี่ย
ข้างหลังวะพี่
งั้นเจอบนไวบูดได้ไหม
ไปเอ้ยมันกลายเป็นไทม์เลสอะไร
เฮ้ยเออไอ้บังเจอบน ตรงป้ายเลยนะตรงป้ายเลยนะ
แบงค์พี่ขออย่างเดียวได้ไหมขออย่างเดียวอย่าจมน้ำอย่าตกน้ำได้ไหม
มาขับไปมาขับ
เอาให้ผมเองมา
ศพหาย
เอา
ต้อง ticket ป่ะ
ticket ticket ticket
อ่ะมันต้องมีสามศพไม่ใช่เหรอ
รอ
อย่าให้พี่อาเธอร์เขารู้
อ่ะมันต้องมีสามศพไม่ใช่เหรอ
ก็ของไอ้แฟงหนึ่งแล้วก็
พี่อาพี่เวทหนึ่งเนี่ยใต้ตีนพี่เวท
เอาอยู่ไหนพี่
ไอ้งั้นให้ผมเอาสอง
อ่ะเอาอันนี้ไปก่อนก็ได้
แล้ว ticket ไป ไหนพี่เอาห่อไปดิไอ้ห่อเลยนะพี่แบงค์อยู่ปะเนี่ย
อยู่แล้วก็ อีกอันก็ไปเอาแท็กดิทางที่น้ำรวยอ่ะ
อีกอัน
นับเลย
อีกอันมึงคอยบอกในวอลด้วยนะว่ามึง ticket ไปแล้วเขาว่าไงอ่ะ
รถติด ไอ แถวบ้านเราอ่ะปั๊มแถวบ้านเราอ่ะมาหน่อย
แป๊บนึงพี่เจรอแบบ
ได้แล้ว
ได้ยังได้ยัง
ให้ใครก็ได้ไปเอาแท็ก ที่จอดตรงนั้นอีกคัน
อ่ะ ไอ้ป๊อปมึงจะหลุดไหมเนี่ยถ้ามึงเอาไปเนี่ยไอ้ป๊อป มึงอย่าหลุดนะ
เชิญเลยนะ
ง่วงไหมเนี่ยป๊อป
ไอ้เหี้ยทรงมึงไหวไหมเนี่ยน้อง
ป๊อปไหวไหมเนี่ยป๊อปง่วงไหมเนี่ย
มาทำไมง่วงวะน้องวันเนี้ย อ่ะเดี๋ยวตัด ทีวะ ทีปะไอเจ
ไอ้ หมอประมาณ
แฟงตาม
54ประมาณ54อ่ะประมาณ54
ประมาณ52
เขายังไม่ตอบ ticket เลย
เอ๊ะไปมันปะ
มันแต่เราไม่พออุ้มแล้วแต่จะเอาอีกปะ
เอาก็ได้ตีทิ้งตีขว้างอ่ะอุ้มคาตีนได้ปะล่ะ
คาตีนได้อยู่นะ
ไม่ตีอุ้มแล้วไปทิ้งไกลๆ หมอวุ่นเว้ยหมอวุ่นมันกว่าจะได้เจอศพก็10 นาทีอ่ะดึงเวลาได้ หมอมีแค่7อ่ะก็คงแบบว่าขับไปแล้วสามคนไปขับรถไล่อ่ะ4 คนรับเคสในเมืองวุ่นอยู่
ฮออยู่6 โซน
ร้าน6 0นะมีฮอร้าน6 0นะ
เอ้ยอย่ามาเส้น6 0นะมันมีคนอุ้มอยู่โดนตำรวจไล่อยู่
ไอ้พัด
ก็โดนไล่อยู่เส้น
เมื่อกี้ไอ้พัดไงรถคันไอ้พัด
อ๋อคันในแฟงนี่หว่า เดี๋ยวกูช่วย
เจออีกหนึ่ง
จะโดนหักชน
อะไรแล้วติดไอ้พัดจะติด5 ดาวแล้ว3 ดาวแล้วตอนนี้3 ดาว
พัด JR เลย
ขับไป8ไงก็ไหว
โดนรถอะไรไม่รู้เสย ไปเรื่อย
5 ดาวพัด5 ดาวรอนะ
จะหลุดแล้ว
10 กว่าทีเองอุ้มเลยชิวๆทุกคน อย่าประมาทพออย่าประมาท
ตอนนี้มันอยู่อย่ามาแถวไอ้นี่นะผับเหลืองอะผับเหลือง โบสถ์อะ
สวยเลยพา
ตำรวจเยอะ
น้องชายเก่งมาก
ผับเหลืองตำรวจเยอะมากนะ
เวลาผมโดนไล่ตลอดเลยเวลา ไม่เคยชิวเลย
เก่งมากครับแบบนั้น
ฮออยู่ผับเหลืองนะอย่ามานะ ตำรวจอีก3-4 คันอะหมอด้วย
เราเอ่ยครบเนี่ย ของพัดของเจของพี่ของไอเวอร์เนี่ยครบแล้ว
มันยิ้มพูดละ
ปืดวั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 ด เฮ้ยกูไฟอยู่นะกูไฟอยู่
ไปไหน
อยู่ ไอ้ป๊อปมาตรงไอ้ปั๊มบนปั๊มบนป๊อป
เวลาคุก
กำลังไป ใกล้เลยนะ
พี่โดนบัมมีเวลาคุก
อันโอ้ย
ไหวไหวน้องไหวรถมันถึก
ใช่ไม่ได้อยู่บนรถ
ผมไม่ได้อยู่บนรถ
ตอนเติมน้ำมัน
รถพี่
ฮะ
โอ้โหมันอยู่
โอ้ my god
ไอ้ป๊อปมาป๊อปพี่ได้อีก2 ศพ
พี่แบงค์มันเหลือ20 วิไม่เป็นไรพี่มันเหลือ20
ลองปะ ไม่ลองนะ
รอได้รอได้เลยไปก่อนพัดชิวน้องชาย
ขึ้นแล้วครับได้
ไปครับสวยมากครับ
พี่พี่ปื๊ดไปเลยไปเลย
เมืองไอเจป่ะ
ไปเลยไปเลยพี่ปื๊ดแยกเลยแยกเลยแยกเลย
โฮมโปรฮะโฮมโปรฮะ
ใช่ใช่ผม
ไประวังนะมึงหักได้นะ
ได้
เติมน้ำมันก่อนอ่ะ
ไอ้ป๊อปอยู่ไหนป๊อป
ได้ปะ
กำลังไป
จบแล้วเติมน้ำมันก่อนได้ปะ
ไอ้เหี้ยกูโดนตำรวจไล่ไล่ป๊อป
ตรวจล้อหนึ่งตัวอีโก้นะ
พี่นั่งกับเอเวอร์เหรอ
เบอร์นั่งกับเอเวอร์
งั้นก็สู้ๆไหว
ไปไปพี่ไปพี่ไป
โอเคไปอยู่ไปอยู่
ไปลงรถผมมันช้าดูผมตามให้ผมไล่บัมให้ มันไล่ผมแทนแล้วพี่โจมันไล่ผมแทนแล้วพี่
เวทพี่ปั๊มระเบิดว่ะ
โจหาที่ซ่อมเลย
อยู่โรงพยาบาลแล้วมารับหน่อยดิ เวท
ตอนไหนพี่โจ
อยู่ไหนนะ
ศพอยู่โรงพยาบาลปั๊มระเบิดไอ้เหี้ยจะเติมน้ำมัน
แล้วศพยังอยู่ศพยังอยู่กับพี่ปะ
กูไม่อยู่พี่ทิ้งไว้ข้างๆปั๊มต้องกลับไปดู
พี่เฟิร์สอยู่ไหนอะ
บ้านอยู่
รอรับอยู่
พี่โจเหลือกี่พี่โจเหลือกี่โมง
ประมาณ54ประมาณ50
โอเค
พี่มาพี่ได้
ไม่เจเลย
ได้8ไร่นะ
นี่พี่ไหว
ไอเจอไอ้นี่สีไอ้สีเหลืองนะไอ้อะไร R8 R8 สีเหลือง
ไปตรงไหน
ไม่ แถวนี่แถวบ้าน JK คือหนามกอล์ฟอะ
ยังอยู่อะเวทพี่ทิ้งไว้ปั๊มบนอะยังอยู่
โรงพยาบาลรับไม่ได้เหรอพี่ มันจะมีตำรวจไล่อ่ะพี่อยู่ตรงไหนอ่ะตรงไหนของโรงพยาบาลอ่ะ ครับพี่เปิด
พี่เจอแล้วอยู่กับป๊อปแล้ว ป๊อปป๊อปป๊อป
คันพี่โจรอดปะ
รอด
มันมา
ได้ส่งมาแล้วได้ส่งมาแล้วเดี๋ยวเอาไปทิ้งนะหรือให้ห่อ
ใช่เอเวอร์
พี่เหรอพี่เปิดหลังผมอ่ะ
ฮะอะไรนะ
คือหลังเองนะเวท
เอเวอร์พูดอะไรเสียงเบาเอเวอร์
พี่ปื๊ด
ตอนผมเติมน้ำมันนะพี่ไม่กะจะรอดละ
พี่ปื๊ดพี่ปื๊ดห่อแต่ว่าพี่แล้วพี่ให้ป๊อปอุ้มแล้วมานั่งกับผม
9 เท่าอ่ะ
ก็เฮียอะไรไอสัตว์ของกู20ไอเฮีย
20ไม่ให้เหรอวะ
ปล่อยเฮีย
มันนับ10
เขาไม่นับของเรา 2-3 เคสแล้วผมว่า
ก็ทำไมสกอร์เราไม่หนักสักทีไอ้ป๊อป
ใครก็ได้ไปทวงหน่อยดิ นับมัวจัด
คนที่ไม่ได้อุ้มอ่ะ
เพราะมันเหมาอ่ะ
ที่เอาอุ้มไป 2-3 เคสขึ้นสกอร์เดียว
นี่ก็ได้ R8 อุ้มแล้วซิ่ง
เดี๋ยวมึงอุ้มไปก่อนก็ได้เอาเซตนี้ให้เฮียจะได้จบไปฮะ
พี่แยงแล้วพี่แยงแล้วเขาบอกเขายิงตามหลอกไอ้เหี้ยแต่ของเรา20แล้วนะเว้ย
หลอกเราไม่ขึ้นเหรอ
หลอกไม่ขึ้นแต่มันขึ้นหน้าจอนี่ไม่ใช่เหรอ
ว่าไม่ใช่ว่ะ
แต่นี่เราย้อนดูแล้วนี่ปะล่ะย้อนดู VAR ได้ปะล่ะ
ก็รอให้หมดเนี่ย
คนเรา
รอหมดก่อนก็ได้เลยไปย้อนดูได้
เราย้อนดู VAR แล้วก็นับเคสเอา
เดี๋ยวก็ย้อน VR แล้วก็นับเอาก็ได้
พี่โจอยู่แถวไหนอะพี่โจ
ว่าได้กี่เคส
อยู่ไหนนะ
อยู่บ้านดีจีบ้านดีจี
ที่มันขึ้น
พี่ปืนพี่มีห่ออีกปะ
หมดละหมดละ
ได้
แป๊บงั้นผมดูตัวแบบ
12ใช่ป่ะแล้ววันนี้อาเธอร์ได้กี่เคสละ
ไม่คือมันแบบพวกพี่หัวไหล่เขานั่งนับไอ้นี่ผมอยู่กับพี่มัน20แล้วพี่เขานั่งนับให้ผมตั้งแต่ต้นเลยที่เราเล่นอ่ะเพราะผมเอาไปเคสหนึ่งอะพี่ตอนนี้เนี่ยไอตอนแรกอะพี่
ใช่เคสแรกสุดอะ
2 ทุ่มไปผมเอาเลย
ไอเอเวอร์มีห่อปะน้อง
มีพี่มี
พี่โจเจอผมขายหมูได้ปะ
วันนี้อาเธอร์ไปกี่เคสอ่ะเอาเฉพาะอาเธอร์คนเดียว
จำไม่ได้อะพี่จำไม่ได้อะพี่แต่น่าเยอะอยู่นะพี่ชาย
ของผมก็4แล้วนะก็16แล้วปะ
สี่ของผมพี่ปื๊ดอีก2ผมอีก1
ไม่เอาที่ห่อเอาที่ห่อก็คือไอ้ที่ห่อสอง
มีของพี่โจอีกอะของพี่โจมันก็20แล้วป่ะพี่
ไอ้แฟรงค์แล้วเคสมึงอ่ะเป็นไงบ้างเนี่ย
เอ้ยอ๋ออันนั้นเขาปิด ticket ผมไปแล้วนี่คืออะไรก็ไม่รู้นี่
เอา
ไม่ทำไงเลย
พี่โจถึงยัง
ไม่กดใหม่เหรอหรือปล่อยไปเลย
ปล่อยไปเถอะมันนานแล้ว
กูละพี่
นะพี่โจ
ยังแป๊บนึงได้ละ